พบกับวิน
วารี
มีเรื่องเล่า
เรื่องของคำ ความคิด และความคุ้นเคย
ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางทีเราเห็นข่าว หรืออาจจะเจอคนใกล้ตัวที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ดูแล้วเอ่อเจ็บปวดนะคะ
ครับผม
แต่เขาก็ยังอยู่ตรงนั้นไม่เดินออกมาสักที มันเหมือนมีความรู้สึกที่แบบทั้งรักทั้งเกลียดปนๆกันไปหมดเลย
ครับผม เป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากครับ
วันนี้เราเลยอยากจะมาคุยเรื่องนี้กันค่ะ เพื่อทำความเข้าใจสัญญาณเตือนของความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็นพิษ แล้วก็กลไกทางจิตวิทยาที่น่าสนใจที่เรียกว่า trauma bonding หรือความผูกพันจากความบอบช้ำค่ะ
ใช่ครับ คือเป้าหมายเราวันนี้เนี่ยก็เพื่อสร้างความเข้าใจกันนะครับ ไม่ใช่จะไปตัดสินใครเลย เพราะว่าสถานการณ์แบบนี้จริง ๆ แล้วมันละเอียดอ่อนกว่าที่เรามองจากข้างนอกเยอะเลยครับ
บางทีความนับถือตัวเองที่ต่ำลงหรือ low self esteem เนี่ยอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราแยกแยะยาก สัญญาณแรกที่ค่อนข้างชัดเลยก็คือเอ่อการรู้สึกแย่กับตัวเองค่ะ รู้สึกแย่เรื่อยๆเลยนะ หลังจากใช้เวลากับคนคนนั้น
อืม
ไม่ใช่แค่แบบทะเลาะกันแล้วรู้สึกไม่ดีนะคะ แต่เป็นความรู้สึกผิดติดตัว หรือรู้สึกว่าตัวเองทำอะไรก็พลาดเป็นหมด ความเห็นเราไม่เคยสำคัญเลย
ครับ คือประเด็นคือความรู้สึกแย่นี้มันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะ มันค่อยๆ กัดกร่อนความนับถือตัวเองเราไปเรื่อยๆ เลยครับ การที่อยู่กับใครแล้วทำให้เรารู้สึก แบบว่าด้อยค่า รู้สึกผิดตลอดเวลาเนี่ย อันนี้เป็นสัญญาณสำคัญว่าความสัมพันธ์นั้นอาจจะกำลังส่งผลเสียในระยะยาว
แล้วสัญญาณที่สองล่ะคะ
ครับ
ก็คือการที่เราไม่กล้าแสดงความคิดเห็นหรือความรู้สึกจริง ๆ ของเราออกไป
อ๋อใช่ครับ
แม้แต่เรื่องเล็กๆ น้อยๆก็ตามพอลึกๆ แล้วเรากลัว กลัวเขาปฏิเสธ กลัวเขาไม่เห็นด้วย หรือแบบกลัวโดนตัดสินนะคะ
ในความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยเราควรจะรู้สึกปลอดภัยนะครับ ที่จะเป็นตัวของตัวเองได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ต้องคอยเซ็นเซอร์ความคิดตัวเองตลอดเวลา เพราะว่ากลัวผลที่จะตามมา กลัวการตัดสิน อันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ไม่ดีเลยครับ มันบอกว่าเราไม่สามารถเปิดเผยตัวตนจริง ๆ ของเราได้เลย
อืม ก็ส่งผลต่อความรู้สึกมีคุณค่าในตัวเองไปอีกนะคะ
ถูกต้องครับ
แล้วก็มีสัญญาณที่ สาม ที่เกี่ยวเนื่องกันเลยค่ะ คือ รู้สึกว่าต้องสวมหน้ากากอยู่ตลอดเวลา
ครับ
หรือพยายามเป็นคนอื่น เพื่อให้อ่าอีกฝ่ายพอใจ เหมือนเราต้องเล่นบทบาทตามที่เขาคาดหวังเอาไว้
การต้องแสดงเป็นคนที่ไม่ใช่ตัวเองตลอดเวลานี่ มันสื่อสารกับข้างในเราลึกๆเลยนะครับว่า ตัวตนจริง ๆ ของเรามันมันไม่ดีพอ หรือไม่เป็นที่ยอมรับ ซึ่งมันบั่นทอนความนับถือตัวเองเราอย่างมากเลยครับ ถึงแม้บางทีเราอาจจะต้องปรับตัวบ้างกับบางคน เช่นญาติผู้ใหญ่บางท่าน
ค่ะ
แต่ในความสัมพันธ์ใกล้ชิดเนี่ย การต้องสวมหน้ากากตลอดเวลา มันไม่ใช่เรื่องปกติเลยครับ
ทีนี้มันมีกลไกที่ซับซ้อนกว่านั้น ที่เรียกว่า trauma bonding ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ trauma bonding อันนี้เอ่อ มันไม่ใช่แค่ความผูกพันธรรมดาธรรมดานะครับ ที่แบบว่าเออเราผ่านเรื่องร้ายๆมาด้วยกัน
ค่ะ
แต่มันคือความผูกพันทางอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นระหว่าง คนที่ถูกกระทำกับตัวผู้กระทำเองเลย ในบริบทความสัมพันธ์ที่มีการทำร้ายกัน ไม่ว่าจะเป็นทางอารมณ์หรือร่างกายก็ตาม
ทำไมคนเราถึงไปผูกพันกับคนที่ทำร้ายเราได้ล่ะคะ มันมีกลไกอะไรอยู่เบื้องหลังล่ะคะ
คำอธิบายที่สำคัญมาก ๆ เลยมันอยู่ในสิ่งที่เราเรียกว่าวงจรของการทำร้าย
วงจรการทำร้าย
ครับ มันมักจะมี สี่ ระยะที่วนซ้ำไปเรื่อย ๆ นะครับ ระยะแรกคือช่วงสร้างความตึงเครียด คือบรรยากาศมันเริ่มไม่ดีละ ความไม่พอใจมันค่อย ๆ ก่อตัวขึ้น
อืม
ระยะที่ สอง คือช่วงเกิดเหตุรุนแรง อันนี้คือการทำร้ายเกิดขึ้นจริง อาจจะระเบิดอารมณ์ ตะคอก ทำร้ายข้าวของ ดูถูก หรืออาจจะถึงขั้นทำร้ายร่างกาย
ค่ะ
ระยะที่ สาม คือช่วงคืนดี คนที่กระทำอาจจะมาขอโทษ แสดงความเสียใจ ทำดีด้วยมากๆ ให้ของขวัญ
อ๋อ
ซึ่งช่วงนี้แหละครับ ที่ทำให้คนที่ถูกกระทำรู้สึกดีขึ้นมา ชั่วขณะเหมือนมีความหวัง สมองก็หลั่งสารแห่งความสุข โดปามีนออกมาทำให้เกิดความรู้สึกผูกพันขึ้นมาอีก แล้วก็เข้าสู่ระยะที่ สี่ คือช่วงสงบ ทุกอย่างดูเหมือนจะกลับมาปกติ อาจจะมีการหาเหตุผลเข้าข้างการกระทำแย่ๆที่เกิดขึ้น แต่จริง ๆ แล้ว ช่วงนี้มันก็แค่รอเวลาที่จะกลับไปสู่ความตึงเครียดรอบใหม่ วนไปแบบนี้แหละครับ ครับ ไอการให้ความรู้สึกดีสลับกับความเจ็บปวดแบบนี้นี่แหละครับ ที่มันสร้างความผูกพันที่มันเหนียวแน่น แกะออกยากมากๆทำให้คนที่อยู่ในสถานการณ์นั้น สับสน แล้วก็มีความหวังอยู่ลึกๆว่าช่วงเวลาดีๆ มันจะกลับมาอีก
ค่ะ
แล้ว trauma bonding เนี่ยไม่ได้เกิดแค่ในคู่รักนะครับ เกิดในครอบครัวก็ได้ พ่อแม่ลูก หรือเพื่อน หรือแม้แต่องค์กรที่มีอำนาจเหนือกว่าก็ได้ครับ
แล้วสัญญาณที่อาจจะชี้ว่าคนคนนั้นกำลังอยู่ในภาวะ trauma bonding มีอะไรบ้างคะ นอกเหนือวงจรที่ว่านี้
ครับ ก็อาจจะสังเกตได้จาก เช่น การพยายามมองข้ามหรือปฏิเสธสัญญาณอันตรายต่างๆ คนนอกอาจจะเห็นชัด
อืม
หรือการเริ่มแยกตัวออกจากเพื่อนๆ หรือครอบครัว เก็บเรื่องราวไว้กับตัวเอง ไม่กล้าเล่าให้ใครฟัง
ค่ะ
แล้วก็การพยายามหาเหตุผลเข้าข้างการกระทำของผู้กระทำเพื่อให้ตัวเองรู้สึกขัดแย้งในใจน้อยลงนะครับ
การจะก้าวออกมาจากวงจรนี้ได้คงยากมาก ๆ เลยนะคะ
ยากมากครับ
แล้วพอมีแนวทางเบื้องต้นไหมคะสำหรับคนที่อาจจะกำลังเผชิญอยู่ หรือสำหรับคนรอบข้างที่อยากจะช่วยเหลือว่าควรจะเริ่มยังไงดีคะ
ครับเอ่อ
การเริ่มต้นเนี่ยอาจจะลองจดบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ได้ครับ แบบจดตามความเป็นจริง ให้เห็นรูปแบบชัดๆ โดยไม่มีอารมณ์มาปน
ค่ะ
แล้วก็สำคัญมากคือ ลองคุยกับคนที่ไว้ใจ หรือหาผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้ได้มุมมองจากข้างนอกบ้าง อันนี้ช่วยได้เยอะเลยครับ ในการทลายกำแพงความคิดของตัวเอง แล้วก็ต้องหันกลับมาดูแลใจตัวเองด้วยนะครับ หาอะไรเล็กๆ น้อยๆที่ชอบทำทำแล้วมีความสุข เพื่อค่อยๆ สร้างความนับถือตัวเองกลับคืนมา และถ้าเป็นไปได้แล้วก็ปลอดภัยนะครับ การตัดการติดต่ออาจจะเป็นขั้นตอนที่จำเป็น
บางทีคำว่าความเข้มแข็งของคนที่กำลังเผชิญสถานการณ์เหล่านี้อยู่ อาจจะไม่ได้หมายถึงแค่การตัดสินใจเดินออกมาในทันที แต่อาจจะหมายถึงการต่อสู้ข้างในใจ การค่อยๆ ตระหนักรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็การพยายามหาทางของตัวเองเพื่อที่จะก้าวต่อไป ก็เป็นไปได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
วินกับวารี ยังมีเรื่องเล่าไม่รู้จบ
กดติดตามไว้นะครับ